สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์ Perfectcar อีกแล้ว วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของ Toyota Altis นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รถเป็นตัว G เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ เรามาเริ่มกันก่อนเลยด้านหน้าตัวนี้นะ จะเป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์หลอดเป็นฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ครอบโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้เลย กระจังหน้าของเขาก็จะตัดเป็นสีดำมาให้นะคะทำให้ตัวรถนี่มันดูมีมิติแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota ให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันก่อน หลังจากที่เช็ครายละเอียดเรื่องสีรถให้แล้วเนี่ยเบียร์ให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับตัวนี้ไม่มีในส่วนของริ้วรอยใดๆ รอยลักยิ้มไม่มีนะ สภาพสียังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่เลยนะตัวนี้นะ ล้อเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขอบ สิบหก เป็นของ Toyota นะคะ เป็นล้อแท้ของเขา ยางเป็นมิชลินนะคะตัวนี้นะ กระจกมองข้างก็มีในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวขอบประตูคิ้วโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ด้านล่างนะ ยาวมาถึงประตูหลังเลย ตัวกระจกยังเป็นกระจกเดิมอยู่นะ สติกเกอร์ของ Toyota ต่างๆยังอยู่นะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ รถไม่เคยโดนข้างมาแน่นอน เป็นกระจกเดิมมาจากโรงงานนะคะ รุ่นนี้ ระบบเบรกของเขารุ่นนี้ก็จะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะ ใส่มาให้ในส่วนของตัว เอ บี เอส แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกกับระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เขาก็ใส่มาให้นะ เป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้ว มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขาก็ดีไซน์มาดูหรูนะ จะเป็นในส่วนของคล้ายๆเหลี่ยมเพชร แล้วก็มีขอบโครเมียมด้านในมาให้กลมๆนะคะ ตัวนี้ เรียกได้ว่าดีไซน์สวย ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เป็นรุ่นตัว G นะ คิ้วท้ายก็จะเป็นโครเมียมมาให้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ Toyota มีรุ่นเป็นรุ่น Corolla Altis แบบนี้ให้สวยๆเลยนะ สภาพโดยรวมด้านนอกเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมาก เบียร์ให้กล้าพูดแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็เรามาดูในส่วนของตัว ภายในกันบ้างนะ ว่าภายในตัวเนี้ย สภาพจะ ขนาดไหน เพราะว่าภายนอกขนาดนี้แล้วมาดูภายในกัน พอเบียร์เข้ามานั่งในส่วนของภายในแล้ว เบียร์บอกได้เลยว่าตัวนี้คุมโทนมาให้เป็นสีดำนะ ภายนอกตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์ซึ่งมันจะทำให้ดูตัดแล้วก็ตัดกันลงตัวนะ ตัวนี้ ก็ยังนั่งแบบ ออกอารมณ์ที่สบายนะคะ เพราะว่าตัวรถไม่ได้แคบเลยนะ ตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างนะสำหรับใครที่เดินทางเป็นครอบครัวนี่ก็ยังได้อยู่นะรุ่นนี้นะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างอยู่เหมือนกัน ตัว Airbag นะคะมีมาให้คู่หน้านะ รุ่นนี้ในส่วนของตัวหน้าจอวิทยุนะคะ ตัวนี้ก็รองรับในส่วนของ แผ่นดิสได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ พร้อมด้วย ดับเบิลยู เอ็ม เอ ก็มีมาให้นะ ตัวนี้ก็จะมีช่องต่อตัวสาย เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วยนะคะ แอร์ยังเย็นเย็นฉ่ำๆอยู่นะจ๊ะรุ่นนี้นะ ปรับแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะ ตัวนี้ หรือว่าจะเลือกโหมดปรับเองก็ได้นะคะ ปรับในส่วนของแรงลมด้านนี้นะ อันนี้เป็นในส่วนของอุณหภูมินะคะ เรียกได้ว่าสภาพยังสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แอร์ฉ่ำมากอะ่ะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็ยังให้มาในส่วนพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ รถเป็นปี สองพันสิบสาม นะ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกปรับรถเร่งเสียงได้นะจ๊ะตัวนี้ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะคะ ด้านกระจกมองข้างตัวนี้ก็ยังให้แบบปรับพับไฟฟ้ามาให้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกก็ยังขึ้นลงแบบไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียวได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ อ่ะ เรียกได้ว่าออปชันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ขี้เหร่นะ รถปี สองพันสิบสาม ออปชันก็ให้มาค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลอยู่เหมือนกัน ตัวช่องวางแก้วก็มีมาให้ทั้งหมด สอง ช่องนะคะ เบรกมือเป็นแบบเดิมๆอยู่นะรุ่นนี้ เข็มขัดนิรภัยเป็นแบบดึงกลับเองแบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้ดึงกลับอัตโนมัตินะ ช่องวางแก้วตรงแผงประตูนี่ก็ให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะ ตัวประตูก็ยังตัดตัวโครเมียมมาให้ด้วยนะคะทำให้ดูดีไซน์ของเขานี่ดูหรูมากขึ้นนะ โดยรวมแล้วห้องโดยสารเบาะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะสีดำเบียร์ให้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเหมือนกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะใหม่มากๆนะคะ เบาะยังไม่มีขาดยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ ปุ่มทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิม เป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ สภาพภายนอกภายในค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่า เป็นรถที่น่าใช้มากๆ แล้วเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างว่าห้องเครื่องมันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เรามาดูน็อตกันก่อนเลยที่สำคัญนะรุ่นนี้ ตัวน็อตยังคงเดิมอยู่นะคะ ตัวนี้สียังไม่ถลอกนะ รอยเหลี่ยมน็อตยังไม่ลบนะคะ ด้านในก็ยังเหมือนเดิมนะ เรียกได้ว่าสภาพยังเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้น้ำมันเครื่องไม่มีย้วยไม่มีเยิ้มนะ คานหน้ายังเดิมๆอยู่นะจ๊ะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ สัญลักษณ์ Toyota ก็ยังอยู่เมสอาร์คยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างรถไม่เคยทำสีนะคะ ตัวนี้รถเดิมจากโรงงานนะคะ บอกเลยสำหรับใครที่กังวลใจในเรื่องของการซื้อรถมือสองนี่มาที่ Perfectcar คุณไม่ต้องกังวลแน่นอน เรามีการรับประกันในส่วนของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไฟไหม้ ตัดต่อตัวถังเราไม่เอามาขายแน่นอนนะคะ เราไม่ได้มีการรับประกันปากเปล่าด้วยนะ เรามีใบรับประกันให้ลูกค้าด้วย แล้วก็พร้อมด้วยสคบคุ้มครองให้ลูกค้าวันรับรถด้วยนะคะ ห้องเครื่องยังเดิมๆแบบนี้สภาพสมบูรณ์แบบแบบนี้ เดี๋ยวเราไปฟังราคากันบ้างว่าราคาของเจ้า Toyota Corolla Altis ตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเบลพาไปดูราคาค่ะมาดูในส่วนของตัวราคาเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ รถบอกก่อนว่าเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว G นะ รุ่นนี้ ราคาอยู่แค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเองค่ะ ราคาเรียกได้ว่าถูกมากๆเลย แล้วยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่นของเราด้วยนะคะ จองเท่าไหร่คืนเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณจองมา ห้าพัน คืน ห้าพัน แต่สูงสุดเราเปิดจองได้ที่ สองหมื่น บาทนะสำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะคะ ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มใช้ได้ทั่วประเทศเราก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ยังไม่พอฟรีในส่วนของรับประกันสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ค่าจัดค่าโอนฟรีนะคะ ไม่เก็บนะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถกับเรานะ สามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ถนนลาซาเอ่อถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า นะ ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด เข้ามาดูได้เลย ร้านของเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะ เรามีที่ปรึกษาการขายพร้อมที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เรื่องรถกับคุณนี่มากกว่า ยี่สิบ ท่านเลย ไฟแนนซ์รองรับมากกว่า สิบ สถาบันนะคะ เดินทางเข้ามาหาเราออกรถแค่ร้อยเดียว จบจริง อย่าลืมใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วย พร้อมด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าคุณกดติดตามเนี่ยคุณจะไม่พลาดสาระดีๆ แล้วก็รถสวยๆที่เราคัดเกรดมาให้คุณแน่นอน คุณจะได้เห็นเป็นคนแรก วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ